สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox นะคะ เรามาอยู่กันที่แมปที่มีชื่อว่า Fantasia ค่ะ วันนี้แตงกวาพอตเตอร์จะมาเป็นเจ้าหญิง เอาล่ะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงกันนะคะ ก่อนอื่น น่าจะต้องไปแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนละมั้ง ดูสิ เขาแต่งตัวแบบอย่างอลังการ คุณยังโหลดอยู่ คราวนี้เน็ตมันเสถียรกว่ารอบแรกนะคะ รอบแรกนี่แบบ คือโหลดนานมากอะตอนที่เข้ามาสำรวจ วิคนนี้ NPC เนอะ ตอนแรกนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ อุ๊ย คนนี้น่ารัก ลุคคุณหนูเลยอะโอ้โห กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี โอ้โห สวยมาก สวยมาก แต่ละคน ไม่ได้การละ ฉันต้องแต่งองค์ทรงเครื่องบ้างแล้ว อันนี้ทรงผม ให้อารมณ์เหมือนแมปแฟชั่นเลยค่ะ ก่อนอื่นไปดูชุดเดรสก่อน โอ้โห ดูสิ แต่ละคนอย่างสวยนะคะ ยังงงๆอยู่นะ ว่าเขาแต่งตัวกันยังไงอ่ะ อันนี้คือชุดเดรส แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีสันได้นะคะ โอเค สีนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวไปเลือกทรงผม ทรงผมเอาแบบไหนดีนะ ขอเป็นผมยาวดีกว่านะคะทุกคน อ่ะนี่ผมยาว ทรงผมยาว มีหลายแบบเลย นี่ชอบทรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี โอเค ทรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ต้องไปแต่งหน้าด้วย โอเค แตงกวาพอตเตอร์จะแต่งหน้าแล้วนะคะ โอ้โห อย่างน่ารักอย่างสวย ตาหวานแหววแบ๊วแบ๊ว อ่ะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบสาวชิคๆ อันนี้ก็จะแบบ dark dark เข้มๆ อ่ะ เราชอบแนวแบ๊วแบ๊วนะคะ แบ๊วให้สุด อุ๊ย อันนี้ก็แบบหน้าตาชวนฝัน เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว อ่ะ เอาใบหน้าแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์ก็ได้ หน้าตาแบบที่พอใจแล้ว ไปหา accessory เครื่องประดับดีกว่า มาค่ะ เราจะเป็นเจ้าหญิง ก็ต้องสวมมงกุฎ เอาแบบไหนดี โอ้โห เลิศซะ อันนี้ต้องเสีย Robux นะคะ งั้นเอาแบบธรรมดาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ เอ๊ะ ฉันยังขาดอะไรอยู่นะ ฉันจะต้อง แต่งอะไรเพิ่ม แล้วยังไงต่อ ไหนดูสิ ไม่ได้มีน้องๆตามมานะคะ มีแต่ชาวต่างชาติ จะมี คู่เต้นไหมนะ นี่อะไรอะห้องอาหาร เนี่ยห้องบอลลูมนะคะ แต่จะเข้าได้หรือเปล่า เหมือนยังไม่เปิดอ่ะ ยังไม่เปิดจริงด้วย เปิดตอน6 โมงเย็น แล้วเวลาในแมปนี้ อ๋อ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะทุกคน เป็นช่วง7 โมงกว่าๆเลยอะ เพราะว่าเขาขึ้นว่าอรุณสวัสดิ์ โห แล้วเปิดตั้ง6 โมงเย็นน่ะ เราระหว่างนี้ทำอะไรดีอะ อุตส่าห์รีบแต่งตัวตั้งแต่ไก่โห ระหว่างนี้ก็ ทำอะไรฆ่าเวลาไปก่อนแล้วกันนะแตงกวาพอตเตอร์ ได้เวลากินแล้ว อาหารเช้าเหรอคะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวนั่งทานอาหารเช้าแบบหรูหราหมาเห่าไปพลางๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ห้องบอลลูมเปิดเลยนะ แย่แล้วฉันมาสาย ห้องบอลลูมเปิดแล้วนี่นา เอ๊ะ ทำไมมันมืดๆจังอะ อย่างกับไม่มีคน จริงด้วย บนฟลอร์ไม่มีใครเลยอะ แต่วงดนตรีก็ยังเล่นอยู่นะ เอายังไงดีล่ะ แตงกวาพอตเตอร์ เป็นเจ้าหญิงที่ถูกทิ้งซะแล้ว เนื่องจากตอนนี้คนใน map เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้น เราก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนไม่ถึง10ด้วยมั้ง สงสัยฉันจะต้องเต้นคนเดียว ไม่เป็นไร เราวอเอ๊ะคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าชาย อุตส่าห์คาบดอกกุหลาบมา กะจะให้กับคนที่ใช่ เอ๊ะ แล้วหยุดเต้นยังไง ให้ตายสิ ฉันหยุดเต้นไม่ได้ หรือว่านี่มันจะเป็นรองเท้าที่ทำให้เต้นไม่หยุด โอ้โห โอเค ฉันหยุดเต้นแล้ว ไม่ไหวละ เมื่อยเท้าจัดๆ ไม่มีใครอยู่เลย เหงาจัง ไปข้างนอกดีกว่า มีการแบบคุณยังโหลดอยู่โปรดอดทนด้วยนะคะ หามาก ไปตามหาเจ้าชายของเรา ตรงนั้นมีองครักษ์ เอ๊ะ ตรงนี้ หรือว่าที่แท้ คุณจะเป็นเจ้าชายของฉัน
ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นคนกวาดถนน
ไม่จริงหรอกค่ะ คุณน่ะต้องเป็นเจ้าชายแน่ๆ อย่ามาอำฉันหน่อยเลยค่ะ คุณปลอมตัวมา
อย่าเหยียบตรงที่ผมขัดสิครับ อุตส่าห์ขัดตั้งนาน
อ่ะให้ตาย แตงกวาพอตเตอร์ก็ไม่เจอเจ้าชายในฝันนะคะ ไม่เป็นไร คุณคนกวาดถนน คุณรับดอกกุหลาบช่อนี้ได้ไหม ดูสิ ไม่ยอมคุยด้วยซะแล้ว
แน่ ยังมาเหยียบตรงที่ผมขัดอีก
โอเค โอเค ฉันไม่เหยียบแล้ว เอ๊ะ ที่นี่คือที่ไหนกัน ดูลึกลับจัง มีดาบด้วย ยังลงไปได้อีก อย่าบอกนะ ว่ามันเป็น อุ๊ย ดูน่ากลัวจัง เหมือนจะเป็นห้องใต้ดินแฮะ หรือว่าฉันเข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามเข้าให้แล้ว My God นี่มันโครงกระดูกนี่นะ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยว่าพระราชวังมีที่แบบนี้อยู่ด้วย ให้ตายสิ ฉันต้องรีบออกไป เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ คนกวาดถนนน่ะ เขาขัด อย่าบอกนะว่านี่มันเป็นรอยเลือด เอาล่ะ แตงกวาพอตเตอร์จะรวบรวมความกล้า แล้วลองซูมดูซิว่าที่พื้นที่หมอนี่ขัดอยู่อ่ะ มันคืออะไร Don't trust the janitor อย่าไว้ใจภารโรง ให้ตายสิ หรือว่าหมอนี่ที่จริงแล้วไม่ใช่ประธานบริษัท ไม่ใช่เจ้าชายจำแลง แต่เขาคือฆาตกรต่อเนื่อง ตายละ อยู่ไม่ได้แล้ว งานนี้ไม่โรแมนติกแล้วค่ะ อยู่ๆ ก็กลายเป็น dark เฉยเลย อุ๊ย แล้วนั่นใคร เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าอยากอยู่ร่วมกันไม่อยากพลาดทุกคอนเทนต์ของ Lovely Roblox นะคะ ติดตามกับกระดิ่งช่องเอาไว้เลย ตอนนี้ต้องหาทางออกจากปราสาทแห่งนี้ซะแล้วค่ะ